คลิปรวมคู่มวยน็อกเอาท์สุดมันศึก ONE ลุมพินีของเดือนมีนาคมมาแล้วครับแฟนมวยครับมาช้าแต่มาเหมือนเดิมทีมงานเราคัดมาสิบคู่ครับสนุกดุเดือดตื่นเต้นเร้าใจพลิกล็อกมากที่สุดประจำเดือนครับ มาฝากคุณผู้ชมกันครับบรรยายความมันกับผมบีมรีพอร์ตเหมือนเดิมครับก่อนไปรับชมครับฝากไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube DO MUAY ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสิบคู่มีคู่ไหนบ้างครับเดี๋ยวเราไปเริ่มที่คู่แรกเลยครับ เป็นการพบกันระหว่างวุฒิไกรวจักรวุฒิครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์เจอกับช่างทองเอ็มยูเดนจากกระบี่กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับต่อยกันในศึก ONE ลุมพินีเก้าสิบเก้าวันศุกร์ที่เจ็ดมีนาครับ โดนไปก่อนครับวุฒิไกรครับนี่ครับก้นเตี้ยครับ ลุกขึ้นมายังมีอาการเซเล็กน้อยครับกรรมการนับถึงแปดสับมือชกต่อครับ ช่างทองขยับเข้ามากะจะปิดเกมครับขณะที่วุฒิไกรเองก็ยังมีอาการเมาๆอยู่ครับ แต่ว่าฟื้นไม่ฟื้นครับเตะขวาขึ้นการขอเอาเริ่มมีอาการเหมือนกันทางด้านของช่างทองครับ แหมจังหวะที่จะเข้ามาปิดเกมแล้วโดนสวนคืนครับเนี่ยพอโดนลำตัวแล้วก็มีอาการสะดุ้งไปครับทางด้านของช่างทองรอดปรอดสับอีกทีนี่ตัว เออโอ้กองออยครับหัวทิ่มเลยครับช่างทองครับ โดนก่อนครับวุฒิไกรแล้วกลับมาได้นับคืนครับ ดูแกจะ สร้างสรรค์เกมแบบไหนต่อยัดเข้าซ้ายไปช่างทองอาการไม่ดีครับ โตเอียนไปเอียงมาโดนหมัดขวาแล้วก็โดนแข้งขวาอีกทีแล้วเมเปียดเลียดพี่น้องเอ้ย โอ้นอนตะแคงครับ โอ้จบเลยครับเกือบหลับแต่กลับมาเฉยครับวุฒิไกรบอจักรวุฒิครับพลิกกลับมาเอาชนะน็อกไปในยกที่สามครับคุณผู้ชมครับมาต่อที่น็อกสุดมันคู่ที่สองครับประจำเดือนมีนาครับแหลมสิงห์สอเดชพันธ์นักชกแดนใต้จากนครศรีธรรมราชครับพี่น้องครับเจอกับเงาพยัคฆ์แอสสันป่าตองจากเชียงใหม่ครับกติกามวยไทยรุ่นแคชเวทหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับต่อยกันในศึก ONE ลุมพินีเก้าสิบเก้าศุกร์ที่เจ็ดมีนาคม ไปดูว่าเกมจบน็อกแบบไหนนะครับโดนหมัดขวาครับขาขวิดเลยกรรมการนับแปดครับยังงุกหัวบอก come on come on บ่เป็นหยังพะนะว่าอืมสบายสบายครับเงาพยัคฆ์ว่าเงาพยัคฆ์ว่าอย่างนั้นครับ สั่งขี้มูกไปดอกนึงครับขยับมาโดนมาซ้ายเฉียดเฉียดแล้วก็หมัดขวาฉิวอีกแล้วครับสับไปอีกทีโยนเข้าซ้ายนอกซับเข้าไปได้ไหมน้องแลกกันรถหน้าอย่าไปย่านย่องเข้าไปเนี่ย โอ้ ก้นขี้ทางอีกแล้วหมอนี่ <laughs> โอ้โห บุกดีๆครับเงาพยัคฆ์ครับ โดนเสียเอ่อโดนสวนมาเนี่ยร่วงเลยครับ จากนั้นเป็นช่วงวินาทีทองของแหลมสิงห์ครับสับศอกซ้ายไปทีหนึ่งแล้วก็อัปเปอร์คัตขวาและโดนบวกศอกเข้าสุดกรรมการยุติเลย โอ้โห นี่ครับ หนักกว่าแม่นกว่าคมกว่าครับ แหลมสิงห์สอเดชพันธ์เอาชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สองครับมาต่อที่คู่สามของรายการครับชาโดสิงห์มาวินนักชกจากจังหวัดตากครับเจอกับฮัสเซนวาดานิรัสจากอิหร่านครับกติกามวยไทยรุ่นฟลายเอ่อเวทรุ่นเฟเธอร์เวทครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์ครับ รายการในศึก ONE ลุมพินีหนึ่งร้อยครับศุกร์ที่สิบสี่มีนาคมครับ มาดูว่าไฟนี้นี่จบแบบไหนครับ ชาโด บวกหมัดหาจังหวะ หมัดตัดลำตัวแล้วก็อัปเปอร์คัตโดนลำตัวอาการไม่ดีเลยครับธนาฮัสซันครับ ติดมุมแล้วสับอีกทีชาโดย่องเข้าไปน้องเออห่างศอกมาสับไปอีกที ย่อเข้าไปสับอีกทีล่วงเลยครับนี่ นางพับเพียบ เป็นไม่ออกไปจังหันเลยดอกนี่โอ้เรียบร้อยครับ จอดป้ายในยกที่สองแล้วก็เป็นไฟที่ชาโดครับ ได้โบนัสไม่พอยังข่วงสัญญาครับเข้าสู่รายการ ONE Championship แบบสุดอลังการครับสุดยอดจริงๆฮะชนะน็อกไปได้ในยกที่สองครับ มาลุยกันต่อครับนักสุดมันคู่ที่สี่ครับ ประจำเดือนมีนาครับพี่น้องครับ พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นักชกจากสมุทรปราการครับเจอกับมาจิตเซดาลีจากอิหร่านกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับต่อยกันในศึก ONE ลุมพินีหนึ่งร้อยครับศุกร์สิบสี่มีนาคม รายการใหญ่ประจำไตรมาสครับวางแข้งซ้ายครับโอเตะซ้ายเถิดถึงครับ ยอดมวยสามพศครับยอกเข้าไปน้องอืมแม่วันนี้นี่มาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจครับทางด้านของพันพยัคฆ์ครับเจ้าคลาวครับ ยัดเข้าซ้ายครับมาจิตวันนี้เอาหัวใจเข้าสู้โดนลำตัวไม่ดีครับยอกซับย่องเข้าไปฮือกรรมการจ้องแล้วก็แยกออกมาครับโอ้แลบดิ้นเคเลียดเลยมาจิต แต่ว่ามีจังหวะมัดซ้ายเอาเป๋เลยครับโอ้พันพยัคฆ์อาคารโดนครับโอ้นี่ครับ งัดเขาเขาอยู่ดีชื่อกำปั้นเขาเซ่เลยครับต้องกอดก่อนครับเจ้าพันพยัคฆ์ครับอาการมาโอ้รอดไม่รอดครับ เป็นช่วงวินาทีทองของมาจิตขยับ สับอีกทีเอาโอ้ย <laughs> โอ้ยผ่าเว้ย เสียเอานอกเขาสุดท้ายถือก็สวนมา เข้าสุดเลยครับโอ้ดูครับนี่ครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับ พอหลุดพอหลวมนิดนึงนี่โดนเลยครับอ่ะโดนลำตัวเริ่มจะมีอาการจุกเสียดแน่นท้องขึ้นมาอีกแล้วครับทางด้านมาจิตครับ นิ่งไปแล้วครับพันพยัคฆ์จดจ้องหาช่องจะปิดเกม ย่ามเสี่ยวนิ้วโปรตีนโจกขีโพเอาย่องกันไปน้อง ขยับขยับมาโจกไปอีกทีหนึ่งครับค่อยๆล้วง ลำตัวครับเรียกได้ว่าเริ่มจะตัวแข็งแล้วฮะทางด้านมาจิตครับ อาจจะวางแข้งซ้ายกรรมการบอกไปหำเศร้าซะ โอ้นี่ครับเอาชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สามครับเป็นเจ้าพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับ เอาชนะน็อกไปแบบสุดงามครับปิดมาต่อที่คู่ห้าครับสิบปิดในหกก็เครื่องทางคู่ที่ห้าครับเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีจาก กรุงเทพครับ เจอกับเดนิสพูริต เจอจากแคนาดาครับมวยไทยรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับศึก ONE ลุมพินีหนึ่งร้อยครับในวันศุกร์ที่สิบสี่มีนาคมครับมาดูฮะ เจ้าเสือใหญ่วันนี้นี่มาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจครับ ต่อยไฟเตอร์มากขึ้นครับมุ่งมั่นอยากจะได้สัญญาเข้าสู่ ONE ใหญ่ได้ไม่ได้จับตาดูครับ ขยับขยับเข้ามา จะจะจระเข้ฟาดหางยังไม่ได้ก็ไม่ออกครับ หมัดขวาครับเริ่มโดนเข้าแม่ครับมาหนีเจ้าปริ้นครับเจ้าเสือใหญ่ยัดเข้าหัวไปเดนิสวันนี้หนีออกไม่ออกครับ นักชกจอมหันหลังในตำนานหมัดขวาโอ้เริ่มเริ่มเริ่มนิ่งไปแล้วครับหมัดขวาที่ โอ้โหโดนลำตัวนี่มีอาการนะเดนิสครับหันไปแล้วหมัดขวาสับอีกที เป็นช่วงวินาทีทองของเจ้าเสือใหญ่โอ้โดนหลายบัดจังหวะยัดเข้าซ้ายครับ นั่งคุกเข่าครับ วิปัสสนาอยู่พักหนึ่งในกรรมการนับฮอดแปดค่อยๆพยุงร่างลุกขึ้นมาจากนั้นจังหวะขยับมาเตะซ้ายลำตัวครับหมุนล่อมอ้อมกว้างอ้อยะครับนี่ฮะ โอ้ดูเป็นจังหวะเทคนิคเตะ ของนักชกญี่ปุ่นใช้บ่อยครับมิกาซากิครับโดยการเตะใช้เหี่ยวอ่อหัวโป้งเท้าครับ จุกเข้าไปตรงกีโพพี่น้องจุกซะแหละครับ นี่ฮะเจ้าเสือใหญ่ครับเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สองครับได้โบนัสพร้อมกับสัญญาเข้าสู่ ONE ใหญ่ในไฟนั้นครับ สุดยอดจริงๆแล้วมีรายการแล้วนะครับวันที่เจ็ดเดือนหน้าฮะเจอกับนักรบเดี๋ยวรอติดตามครับ มาต่อที่คู่หกของรายการครับน็อกสุดมันของเดือนมีนา เสือคิมสจโต้งปราจีนครับนักชกจาก จันทบุรีครับ เจอกับคมอาวุธ เอฟ เอ Group ครับนักชกหนองคายครับ กติกามวยไทยรุ่น catchweight หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับในศึก ONE ลุมพินีหนึ่งร้อยครับศุกร์สิบสี่มีนาคมครับมาดูฮะวันนี้เนี่ยเสือคิมครับ สัญชาตญาณเสือขย้ำเหยื่อแบบไหนครับ คมอาวุธโดนก็เหมือนกับมีอาการแกว่งไปครับ เสือคิมมานิ่งจริงๆครับวันนี้ครับขยับมาศอกอีกที แม่วันนี้งางศอกมาแต่เมืองจันทร์ครับพี่น้องเสือคิมครับโหดอีหลีครับไฟนี่ ขณะที่คมอาวุธเองก็ขย่องขย่องเข้ามาครับหาช่องจะเข้าทำครับ จนมามีจังหวะที่เสือคิมนี่ ฉกฉวยโอกาสแล้วสับศอกแล้วก็ย่อสุดลงไปครับ กรรมการนับเลยครับโอ้ดูครับเลือดไหลเลยครับ โอ้ศอกคมจริงๆครับศอกจากเสือร้ายเมืองจันทร์ครับ เสือคิมสจโต้งปราจีนครับมาฮะได้ดึงนับไปแล้วเลยปิดเกมเลยหรือไม่ครับโดนโดนสับสับกรรมการ ยุติเลยครับ โอ้โห ดูครับ เป็นไฟ top form ของเสือคิมครับไฟนั้นได้ทำโบนัสแล้วก็ได้สัญญาเข้าสู่รายการ ONE ใหญ่ด้วยครับเสือคิมครับ เอาชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สองครับคุณผู้ชมครับ มาต่อที่น็อกสุดมันคู่ที่เจ็ดเดือนมีนาครับ อาจารย์คล้าวครับสินสมุทรซอกลินมีครับนักชกจากชนทบุ ชลบุรีครับเจอกับนิกกี้โฮชเกนจากเนเธอร์แลนด์ครับกติกาคิกบ็อกซิ่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปอนด์ครับ ไปกันในศึก ONE ลุมพินีหนึ่งร้อยครับศุกร์สิบสี่มีนาคมครับ นิกกี้โฮสแคนนี่เคยต่อยกติกามวยไทยแพ้น็อกสินสมุทรมาครับแล้ววันนี้มาแก้ตัวในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับดูว่าอาจารย์สินสมุทรเนี่ยจะย้ำชัยย้ำแกโดนจารย์เคฟาดหางมาครับอาจารย์เป๋แล้วครับนี่ครับ โอ้ดูครับสินสมุทรโดนก่อนครับจังหวะโดนจระเข้ฟาดหางไปนี่แกว่งเลยครับ ลมพัดตรงเตียงว่าเป็นต้นมะพร้าวแถวบางแสนบุญละพี่น้องย่องเข้าไปจารย์สินเออ เอออาจจะเป็นกติกาที่เจ้าตัวไม่ค่อยถนัดครับขยับขยับเข้ามาแล้วก็หมัดขวาหมัดขวาอัปเปอร์คัตแล้วก็มีจังหวะที่หมัดขวาบวกจังหวะนี้ก้นเตี้ยไปเลยครับนิกกี้โดนนับก่อนครับ แม่นี่ยกแรกครับ เดือดกันจริงๆครับ โดนไปก่อนครับ นิกกี้โฮสแกนครับ โดนนับครับจากนั้นเนี่ยสินสมุทรไม่เร่งครับ รอที่จะบวกครับแต่มีจังหวะที่นิกกี้นี่ขยับขยับเข้ามาแล้วก็ล้วงลำตัวแล้วก็หมัดขวาเริ่มเมาเมีบเลยครับ <laughs> อาจารย์สิน โอ้คาถาวันนี้สงสัยจะไม่ขลังครับ โอ้หลับกลางอากาศครับนอนเมบเลยครับอาจารย์คล้าวสินสมุทรกลิ่นมีครับ โอ้เหลือจะเชื่อครับ ได้นับก่อนอยู่ดีๆครับ สุดท้ายครับโดนเอาคืนครับ โอ้นี่เจ้าตัวก็สะใจเพราะว่าเคยแพ้น็อกสินสมุทรมาครับ แต่วันนี้มาแก้ตัวในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับเอาชนะน็อกไปในยกที่หนึ่งครับสำหรับนิกกี้โฮสเกนครับ เจ้าตัวนี่ก็สุดสะใจครับ อ่ะน็อกสุดมันคู่ที่แปดเดือนมีนาครับ เมืองไทยพีเคแสนชัยครับนักชกจากจังหวัดเมืองกีฬาบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ เจอกับอิฟลากิมอับดุลเมซิดอฟจากรัสเซียครับ กติกามวยไทย catchweight หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ครับต่อยกันในศึก ONE ลุมพินีหนึ่งร้อยครับศุกร์สิบสี่มีนาครับ มาดูฮะขุนศอกผีดิบวันนี้จะแผงฤทธิ์แบบไหนครับก่อนชกหลายคนบอกว่าเมืองไทยน่าจะหลับครับแต่เจ้าเต้หรือว่าเจ้าเมืองไทยบอกมั่นใจในตัวเองครับ วันนี้ผมจะต้องเกิดเอาเมืองไทยโดนหมัดซ้ายครับเตะซ้ายคืน ย้อนเข้าไปขยับขยับเข้ามาเมืองไทยโดนหมัดซ้ายขวาครับยังครับยังโต้ได้ครับ ถีบซ้ายไปครับเขาเริ่มนิ่งเหมือนกันครับดูว่าแขนซ้ายเขาเหมือนจะเจ็บครับดูครับโดนหมัดซ้ายขี้เมืองไทยหมัดซ้ายล้วงคืนเอา จังหวะเหวี่ยงหมัดกลับมาเมืองไทยสับศอกซ้ายงางศอกมาแต่บุรีรัมย์บุญเนาะเออย่องเข้าไปเมืองไทยสับอีกทีใครดีใครอยู่ศอกตอกนี่ศอกตอกสันงอนแถมพร้อม <laughs> กรรมการ ว่ายังไงฮะนับแปดเลยครับ เจ้าตัวลุกขึ้นมาวอดวอดอีหยังเกิดขึ้น ถือสวกเขาจะได้หามเอ้ย อีฮะลุกขึ้นมาสู้ต่อครับเบิ่งส่งสีนักเข้าวามอนี่ สับมาอีกที่เมืองไทยครับเป็นช่วงวินาทีทองมาโอ้มีศอกซ้ายครับ เอาเต้ขยับขยับเข้ามาสับศอกซ้ายเอาดูโอ้แขนแขนหอยต้องแตงขอนแขนให้แขนแขนเริ่มมีอาการครับโดนอีกทีโอ้มาเป็นชุดกับทางด้านของเมืองไทยครับสับซ้ายอีกทีเอา รอดไม่รอดครับโอ้ นักมวย สิบเมื่อยเนี่ยบ่คนพาก็คือเมื่อยแท้นี่ครับสับอีกที่โอ้โหดูครับดุจริงๆครับเมืองไทยพีเคแสนชัยครับ สมฉายาเขาเลยครับขุนศอกผีดิบดูที่มุมครับเสียแขกซับซับซับครับ เรียกว่าเล่นเอา ศอกนะของที่ไม่มีนวมหุ้มครับพยายามที่จะปิดเกมมาเตะแขนห้อยตองแต่งออกนอกเชือกเลยครับโอ้อาการไม่ดีครับทั้งเราอิฟรากิมครับโดนเยอะเหลือเกินครับ ดูว่าจะปิดเกมได้ไม่ได้ครับโอ้โห ดูครับ แทบจะบ่อยากลุกครับทางด้านอิบรากิมนักชกจากรัสเซียครับประการพวกลุกลุกนับเลยครับลูกซ่าที่เออ <laughs> ลุกซ่ากระทึกนับแปดครับเป็นนับที่สองครับ ดูหน้าตาเป่าปากครับรอดไม่รอดกรรมการเลยยุติไปครับ โอ้เอายุติแล้วก็นั่งซะเถอะ โอ้ดูโดนเยอะจริงๆครับ สุดยอดครับเมืองไทยฮะก่อนชกนี้เป็นรองพอสมควรครับ เจ้าตัวนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่าขุนศอกผีดิบยังมีพิษสงที่อหังกาอยู่ครับเอาชนะน็อกไปในยกที่สามครับเป็นการชนะทีเคโอครับน็อกสุดมันเดือนมีนาคู่ที่เก้าครับขุนศึกซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์ครับนักชกจากนครราชสีมาครับ เจอกับกานีจนอฟบูลิสเปกนักชกจากอุซเบกิสถานครับ กติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์ครับต่อยกันในศึก ONE ลุมพินีหนึ่งร้อยหนึ่งครับศุกร์ยี่สิบเอ็ดมีนาครับมาจับตาดูครับมวยใหญ่ๆครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์หักบิดไม่ล้มครับ เรียกว่าเป็นขุนศึก ที่กำลังเป็นหนุ่มฮอตใน โลกโซเชียลเลยครับ พอมีคาถา เขาเรียกว่าหยอกสาวนี่หลายๆคนครับ ดูแล้วก็สนุกสนานกันไปครับ ก็แบ่งเวลาชัดเจนครับเวลาซ้อมก็ซ้อมเวลาเล่นโซเชียลก็มีบ้างครับ relax ครับนักมวยครับเอาจังหวะนี้ไม่มีเบรกก็จับอีกทีโอ้โห กรรมการ ยังไงครับเนี่ยมันเหมือนกับอาจจะไม่ทันเกมนิดนึงครับแต่นั้นกรรมการสามมือชกต่อครับจับตาดูจังหวะต่อจากนี้ครับขุนศึกพยายามที่จะหมัดซ้ายครับ จะปิดเกมแบบไหนจับตาดูแข็งแกร่งเหลือเกินครับ อันนี้จอนอฟขยับเข้ามาโดนหมัดซ้ายแล้วก็เมบเลยครับโอ้โห ดีว่าหูคอไม่หักครับ แล้วขยับเข้ามาที่โดน หมัดซ้ายของขุนศึกครับ หัวทิ่มเลยครับนี่ยกสามครับ เอาเรื่องครับ ขุนศึก อันนี้นี่มาคมจริงๆฮะทีมงานครับซุปเปอร์บอลเพชรธนงครับก็เป็นขุนศึก เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สามครับปิดท้ายที่น็อกสุดมันเดือนมีนาคู่ที่สิบครับ นักรบแฟร์เทคจากสุรินทร์เมืองช้างครับเจอกับพึ่งหลวงบ้านแรมบ้าจากอุบลราชธานีครับ กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับต่อยกันในศึก ONE ลุมพินีหนึ่งร้อยหนึ่งครับศุกร์ยี่สิบเอ็ดมีนา จับตาดูครับมีหลากหลายรสชาติครับคู่นี้ฮะพลิกกันไปพลิกกันมาครับ เป็นนักชกประเภทที่ออกอาวุธได้หนักแรงทั้งคู่ครับ นักรบขยับขยับเข้าไปโดนหมัดซ้ายขวาลำตัวแล้วหมัดซ้ายที่จังหวะนี้โดนแล้วมันเตะซ้ายแล้วก็ล่วงเลยครับโอ้ แม้จังหวะที่ นักรบครับโดนล้วงลำตัวแล้วปรับมีอาการสะดุ้งครับจนขาดตกแล้วก็โดนแข้งซ้ายของธนพึ่งหลวงครับ ทื่นกับกกแต่พี่น้องล่วงเลยครับ ในยกแรกครับจากนั้นนี่พึ่งหลวงก็พยายามที่จะเร่งเกมว่าเพื่อที่จะปิดเกมให้เร็วที่สุดครับ นักรบยังมีอาการเมาอยู่ฮะสับศอกซ้ายที่โอ้ย่อย่อสุดแล้วโดนบอกขวาโอ้จังหวะที่ นักรบเริ่มฝืนครับนี่โดนหมัดขวาล่วงเหมือนกันครับ โอ้ อะไรกันครับเนี่ย โอ้ครับ เสียแหละแหละขาอ่อนเลยครับแต่พึ่งหลวงจะจะเป็นแบบนี้แกพอได้นับแล้วก็จะเสียคืนครับ กรรมการต้องเบรกก่อนครับ ห้ามไม่ขาดครับจากนั้นเนี่ยเป็นช่วงวินาทีทองของนักรบก็โอ้แตกเลยครับทางด้านของพึ่งหลวงครับ แม่แบบ หลังๆนี้แก ชัก ดวงไม่ดีครับพึ่งหลวงครับได้นับก่อนแล้วพลิกกลับมาแพ้น็อกไปโดนหมัดอีกทีครับโอ้ไปต่อยสันงอนครับเนี่ยล่วงลำตัวกรรมการให้โอกาสต่อยต่อครับเอาตัวรอดได้ไม่ได้ครับพึ่งหลวงนี้ยกสองแล้วครับจังหวะนี้โดนโอ้ ยังครับยังไม่นับให้โอกาสครับนักรบบอกโดนศอกขยับครับว่าไม่นับใช่ไหมหมัดขวาแล้วก็เรียบร้อยครับ ดอกนี้ต้องนับครับแต่ลุกขึ้นมาแล้วมีอาการแบบโอ้โหสะบักสะบอมเหลือเกินครับ โอ้หน้าแหกเลยครับดูนักรบปิดเกมแบบไหนครับ ขยับขยับเข้ามาหมัดขวาหมัดซ้ายแล้วก็หงายปังงางลงไปจนได้ครับ โอ้นี่ฮะแข็งแกร่งจริงๆครับทางด้านของนักรบแฟร์เทคครับเดี๋ยวมีรายการกับ เจ้าเสือใหญ่ครับเดือนหน้าฮะวันเสาร์ที่เจ็ดมิถุนายนครับเป็นคู่เอกศึกวันไฟท์ไนท์สามสิบสองครับน่าติดตามมากๆครับนักรบเจ้าเสือใหญ่ครับในไฟท์นี้ก็นักรบชนะน็อกไปในยกที่สองครับ นี่ก็เป็นสิบคู่มวยน็อกเอาท์สุดมันของเดือนมีนาคัดมาฝากแฟนๆทางช่องดูมวยนะครับ ชอบคู่ไหนครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปคลิปนี้ได้เลยนะครับผิดพลาดประการใดครับ วาจาใดไม่สุภาพผมบีมก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยก็แล้วกันนะครับแฟนๆครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องดูมวยไปด้วยก็แล้วกันนะครับผมบีมรีพอร์ตครับลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ยินดีด้วยกับชัยชนะของนักรบนะครับ ในวันนี้เราสามารถชนะน็อกได้อย่างสวยงามครับ ช่วยเล่าถึงแผนที่วางมาในวันนี้หน่อยครับ